ได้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 เล่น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  เออเฮ้ยโดนสาบโดนสาบ เป้งเป้งอุ้ยทำไมยิงไม่ค่อยแรงเลยวะ เป้งเออกูได้ล้างแค้นละปล่อยไปก่อนปล่อยมังกรไปก่อนโอ้โหปล่อยไม่ทัน เอาว่าขึ้นสิบเฉยอย่างงี้ วี ไอ พี สิบอยู่ตลอดป่ะน้องหรือว่ามันอยู่ไม่ตลอด หรือว่าต้องเติมไปเรื่อยๆอยู่ยาวใช่ป่ะโอเค โอเคกูมี วี ไอ พี สิบส่วนตัวละ <laughs> ทดสอบ skin สักหน่อยตัวอะไรนะไวโอป่ะเอาไปป่าแล้วกัน ไปลุย มาฮะเข้าสู่การรีวิว skin ไหนวะไวโออยู่ไหนวะ เอ้ย เอาค้างภาพค้างน้อง เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โห
私が大好きだ。
เอาวะ
強くあろうとする私が大好きだ。私は
skin ดีบารมีเพื่อน เฮ้ยพี่ป่าเองดีกว่า ไหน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 เอาหนึ่งเอาหนึ่งเซตลงเซต rune ให้พร้อมก่อน มากดเลยละกัน เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า skin นี้จะจะรอดหรือจะร่วงเฮ้ยน่าจะน่าจะรอดนะ skin เนี้ย ดีก็ต้องว่าไปตามดีไม่ดีก็ต้องว่าตามไม่ดี เดี๋ยว test ให้ก่อนเดี๋ยว test ให้ก่อน โอ้โห ไหนลองลองของนี้ต้องลองน้อง ไปดูกันในเกมนะว่าจะเป็นยังไงโอ้โหโปรไฟล์ยังเท่อะคิดเอาแต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่มีภาพขยับว่ะถ้ามีภาพขยับหน่อยนะ อลังการเลย เฮ้ยโหลดเร็วดิโอ้โหอยากเล่นแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มันเย็นว่า
เร็วต้องเมมเมมก่อนไปลุยไหนดูดูเอฟเฟกต์หน่อยดิ ยิงโป๊ะ
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた。
อุ้ย ยิงเป็นไงอ่ะโอ้โห เอาว่าน้องโคตรเท่ เดี๋ยวฟาร์มฟ้าก่อนนะเดี๋ยวลงไปล่างฮึบ กิ้งหนึ่งทีหูยรู้สึกมันกิ้งช้าๆขึ้นป่าวะเฮ้ยน้องน้องมันมามันจะเอาของพี่ โอ้โหเอฟเฟกต์การกิ้งนี้ว่ะ
あっそ。
โปปะปะ
じゃあね。
โอ้โห skill สองก็สวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิงปิงปิงไอ้เวนเอ้ย มามารอรอเล่นล่างน้องรอเล่นล่าง เฮ้ยไปเล่นบนดีกว่าไปล่างไม่เอาละ มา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 ตามมาตามมา พร้อมลั่นน้องพร้อมลั่นจะถึงในห้าสี่สามสองหนึ่งใส่แม่งเลยละกันเป้งเรียบร้อยยัดบาสุก้าทศวรรษเข้าที่หน้า มาดิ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 น้อง เอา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 สุดเอาสุดไม่เอาทรงน้องเอาสุดไม่เอาทรงเรียบร้อยต่อเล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 ย หูกำลังมากำลังมาเอาไปก่อนหนึ่งลูกระเบิด เป้งรอเล่นมังกรดีกว่าพอพอพอรอเล่นมังกรเอ็มไปรีก่อนได้ไป ก่อนเลยมังกรเลยตัวอะไรมันป่าเนี่ยดูดิ อ๋อตัวเลนป่า เฮ้ยน้อง มามาแล้วป่ะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนมังกรยกเอาแม่งดิแม่งดิเอาแม่งดิมันเป็นยังไงวะฮะเป็นยังไงซีเป็นยังไงซีเอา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 มีคนติดอยู่ในลิฟต์มีคนติดอยู่ในลิฟต์ เฮ้ยน้องกิ้งกิ้งยังไม่มากิ้งไม่มาออกมาละโอเคได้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 ถอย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 เดี๋ยวไปเล่นคองกัน เฮ้ยนี่ก็เปลี่ยนหนอรีคอเวอรี่อ่ะ รดน้ำดำหัว <laughs> ทำไมชื่อมันแปลกๆวะ รดน้ำดำหัว
あっそ。
รีคอเวอรี่ก็เปลี่ยนวะ
じゃあね。
เอาของนี้ของนี้เปิดดิน้องเอ้ยเอาล่างก่อนเอาล่างก่อนไปอยู่ไปอยู่น้องไปอยู่เอ้ยเชฟโดดไปแล้วไปอยู่น้องไปอยู่น้องไปอยู่น้องเอาว่าเอาว่าเอาว่ามาแล้วตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอ เรียบร้อยฮะล่วงไม่ใช่มะเมี่ยงพ่วงก็ล่วงได้ มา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 ของเว้ยของเว้ย ไปโดดโดดไปกลางกันดีกว่าเราไปเองเองวิ่งไปรอพี่ตรงกลางเลยพี่โดดไปหา ไปแล้วจ้า ฮึบโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหชินถอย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  เจ้าหรือเปล่าล่ะฮะเป็นยังไงซีฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเองไปรีก่อนเลย ไปลงไปรีอะไรให้พร้อมให้พร้อม บนว่ะบนว่ะ เอ้ยมาดิวะ อุ้ยน้อง โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้จะตายจะตายพี่น้องครับโอ้โหเรียบร้อยตายว่ะอุ้ยทำไมมันแรงกว่าวะ โอ้มันมีอาญาขี่หัวเมื่อกี้เออลืมลืมคิด มามามาเกิดละเกิดละ
ちょろい女じゃないのよ。
ขอพี่ได้ดาบขี่ก่อนโหดเลยเอ้ยยังตัดสินใจเอ้ยไม่ใช่ยังสรุปไม่ได้นะว่า skin ดีหรือเปล่าต้องรอจบเกม ขอบอกก่อนนะฮะว่าการเล่นเป็นการเล่นครั้งแรกกับ skin นี้นะ ไปรอรอรอเล่นมังกรดีกว่าน้องพี่เบลแดงก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นไหมน่ะ เอาดิเอาดิเป้งเอาไปก่อนหนึ่งหน่อ เอาไปอีกหนึ่งทีเพียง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 ปล่อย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 พี่เลยปล่อยพี่เลยโอ้ยไม่ได้คิดว่าน้อง <laughs> เฮ้ยเอาดิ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  เออเออเออตอนนี้ตอนนี้ปล่อยเลยตอนนี้ปล่อยพี่เลยปล่อยพี่เลย เอาว้า เอากลางน้องกลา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 งเว้ยกลางเว้ย เฮ้ยไอ้คาเฟนี่มันเข้าใส่พี่ไว้ว่ะ มามามาดิวะโอ้โห น้องพี่ก็จะตายว่ะยังมีชุบปะอุ้ยชิบหายละ เฮ้ยใจเย็นวักล่าเฮ้ยโอ้โหของเกิดนี่ว่ะไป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 เราไม่ได้มังกรอีกแล้ว
あっそ。じゃあね。
เว เปะ มังกรเลยคลองเลยคลองเลยน้องคลองเลย เฮ้ยเล่นล่างก่อนปะล่ะเอาปะเอาล่างปะเอาล่างปะยังไปตดใส่มันดิ ไปหมดแล้วว่ะเอ้ยรับกลางด้วยรับกลางด้วยเอ้ยดูเลนหน่อย มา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 คลองไว้น้องเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โชช้าเชเอออาอาเอ
決ま
ไอเอาเอาแม่งนี้วีล่าเนี่ย พี่ยังไม่ได้ล้างแค้นในคาฟินี่เลยว่ะที่มันฆ่าพี่ไปอ่ะ มาดิวะ มาดิวะ โอ้โหเป้ามันไม่แตกวะเฮ้ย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 น้องมีรีฮิวป่ะเอ้ยไม่ใช่มีชุบไหมโอ้โหตายว่ะ โอ้โหแม่งสาดมาแต่ไกลไอ้บ้า มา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  มากลางน้องกลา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 ง โอ้ยจะเสียป้อมนอกไปหมดแล้วว่าอะไรวะเนี่ย มันอยู่ในนี้กันเป้งยิงเช็คไปก่อนโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยอะตอนยิง ยิงกันตีอะ รอล้านเลยพี่รอล้านเลย เป้งเป็นยังไงฮะ ได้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 เล่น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  เออเฮ้ยโดนสาบโดนสาบ เป้งเป้งอุ้ยทำไมยิงไม่ค่อยแรงเลยวะ เป้งเออกูได้ล้างแค้นละปล่อยไปก่อนปล่อยมังกรไปก่อนโอ้โหปล่อยไม่ทัน คาเฟนี่ตายคาเฟนี่ตาย เอา ตื่นเต้นว่ะ <laughs> รู้สึกว่าเป็นการเล่นที่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่เคยแต่ว่าเล่น skin ใหม่แต่เปิดมาวันแรกสักทีหนึ่ง โอ้ตีตีพี่ตีแรงว่ะเนาะเอาตัวบนนี้ตัวบนนี้เก็บชุบไปนะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยตดให้โดน ตดให้โดน เป้งโอ้ยหาย อย่างนี้หายเอ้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 ยมีคนมาตดให้โดนน้องตดให้โดน ขอขอแค่ตดให้โดน พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่เอ้ยมังกรก็ได้น้อง มังกรก็ได้มังกรก็ได้มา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  โจะพะเทเอะเอะเฮ้ได้ละ เฮ้ยรอได้ดาบแดงก่อนอยากอยากโหดแล้วว่าอยากยิงทีเดียวล่วงอะไรอย่างเงี้ยกลางเว้ยกลางเว้ยกลางเว้ยมามาหน้าเจ็บนะหน้าอุ้ยจะตายน้องจะตายจะตายมันจะตาย จะล่วงเอาอ่ะเอ้ยเห็นปะตรงล่างเนี่ย เป่งหูไม่ตายได้ไงวะ ไอเวนเอ้ยเอากลางเอากลางเอากลาง รอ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  wave ล่างเนี่ยน้องรอ wave ล่างรอ wave ล่างถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวไปรอเล่นคองกัน ยี่สิบห้าวิเออว่ะเอฟเฟกต์วาร์ปเป็นยังไงวะขอลองวิ อ๋อเป็นการเลือกเสื้อผ้าเหรอหรืออะไรอะ เลือกเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บเอ้าเฮ้ยลืม cancel แม่งเอ้ยมาโผล่บ้านเลยเฮ้ยไปไปไปดูเพลินไปหน่อยน้อง <laughs> ไปไปดูคองดูคอง เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเด้ออย่าเพิ่งเล่นเด้อเอ้ยน้องมันเห็นมันเห็นเอาดิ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 ตดโดนยัดยัดยัด ยัดยัดเอ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้โอ้โห ไอเวนเอ้ยกูโดนสาบ โอ้เมื่อกี้ยิงไม่ได้โดนสาบเป็นตุ๊กตาเอาดิน้องเอาดิปิดดิมึงปิดดินี้ แขนเลยกูแขนกูแขนมึงพวกมึงทำให้กูต้องเป็นอย่างนี้นะกูแขน
แขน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 
เกิดละเกิดละเกิดละโอ้โหแรงแรงแรง เอ้ยสวย รอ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 พี่ชินชินเล่นพร้อมพี่ พี่จะได้ดาบแดงแล้วอีกไม่กี่บาท เฮ้ยได้แล้วเว้ย ตดให้โดนตดให้โดน โอ้โห โคตรแรงเย็ดโคก อ่าต่อได้ปะ เฮ้ยโดนสาบอีกแล้ว โอ้โหโป้โอ้โห ตัวระเบิดเลยฮะช็อตนี้ ตัวระเบิดเถิดเทิง เฮ้ยเอาเอาว่ะน้องกูเอาน้องกูเอาเฮ้ยเฮ้ยน้องเอาเอาเอาสุดไม่เอาทรง
お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
เราเอาไอ้นี่ปะล่ะสามทางก่อนปะล่ะ เฮ้ยเอาคนก่อนดิน้องเอาคนก่อนดิ เอาคนก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน เออ เป๊ะ โอ้จบเลยเหรอ จบเลยเหรอ เอาดีเอาอีกคนนึงก่อนดิเอาเอาอีกคนนึงก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีวีล่าเนี่ยน้องอีวีล่าเนี่ย ให้มันมาให้มันมา เป้งโอ้โหตายพร้อมจบเอาว่ะ skin ดีนะเนี่ย skin ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เฮ้ยชอบว่ะน้อง skin สวยจัดอะแรงด้วย skin ดีนะขอบอกไว้ก่อน skin เนี้ยใครยังไม่มีก็ไปหาจับต้องกันได้นะเติมเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้ามีก็ประดับบารมีตัวเองได้ไปส่วนหนึ่งดูเช็ค damage ตัวเองกันดีกว่าอุ้ย damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้ามันมันจะไม่แรงขนาดนี้นะเว้ยถ้าไม่มี skin น่ะมี skin ทีแบบโหดเลยอ่ะโหดเป็นของปีเลยอ่ะ ขอโทษครับขอโทษ
เอาผม เข้าบ้านก่อนพี่
เออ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 
เดี๋ยวตาหน้าตาหน้าผมมา
ได้ได้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาแพ้ลานะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ